ไหนขอดูหน่อยดิเฮียม้องทางนั้น
โอ เออมันคนละเรื่องเลยเห็นหรือเปล่าล่ะ
อ๋อครับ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 
นี่ มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยมันคนละเรื่องเลยเห็นไหม
อ๋อใช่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 
นะเนี่ยถ้ามันอย่างนี้มองหน้าตรงไม่รู้อ่ะ
นี่ คิวความมันจะไม่
ไม่ต้องมาดูนี่ดูตรงนี้กับดูตรงนี้มันคนละเรื่องเลย
อ๋อ อ๋อครับ
เนี่ยตรงนี้กับตรงนี้มันคนละอย่างเลยเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับผมเนี่ยแต่ผมก็ว่าเวลาถ่ายรูปอ่ะมันไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยติดนะครับเวลาถ่ายรูป
โอ้เอางี้
มันถ่ายรูปไม่ค่อยติด
ดูไฟอย่างเงี้ยนะไม่แค่ใสดูไฟฝั่งนู้นเนี่ยใสปิ๊งเลยกลมดิ๊กเลยเห็นป่ะไฟอ่ะ
อ๋อ ตอนที่ถ่ายรูปมันมันไม่ขึ้นเลยผมดูแบบมันเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าดูแต่ตัวจริงใช่ตัวจริงใช่ใช่ตัวจริงมันต่างกัน
ดูไฟดิ อ่า โอ้คนละเรื่องเลย เอาอย่างงี้มาชั่งกันตรงนี้เนี่ย
ครับ
ช่างดูมองไฟสองดวงนี่ไหมมันฝ้าๆเห็นไหมแล้วช่างมาดูไฟสามดวงนู่นเนี่ย
ครับ สายปิ๊ง
สายปิ๊งเนี่ยเห็นไหมเห็นอะไร
ครับผม
นะโอ้โอเค
เออนะ
ถูกใจ